กิจกรรมสดมนความเพียพรพระเิ่งแพรีพริพานาศอดุนีชุ่มจินดารหัส305ครั้งที่81วันที่20กรกฎาคมสองพันหายหกสิบวันนี้เป็นวันที่20กรกฎาคมสองพันหายหกสิบที่ข้าพเจ้าดุนีชุ่มจินดาขทวายเสนส์สวดสาทยาพร,ระสุขาเปริรมุนมต่างๆถวะเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคราเป็นชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดบทกลาวพระรัตนตรัยอรหันสมาคสมุทโภคควาพุทธธรรมพรวันจังพิวาเทมนี้สวัสดิ์ข้าตภัวพุทธตาธโมธรรมนามาสารนี้สุปฏิปันโนภพวตโตสาวกสัมโคสังฆนิมานิสวดบูชาพระไพรีพินาศอรหันสมาคสมุทโสุจิรังปนิพุโตคุณิหิธารามโนุธานิปารมิหิสัติสติยาวชีวังอาหารพุทธังธรรมาสังสังสารังขโตอกูเชนี้รัตน ยังธรรมจารานิโสธินาเสสดูชุนุนเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตคันฉนตูเทวดาสัตธรรมังมุนราชาชาสุนันตุสคโมคทานชาเคกาเมจรูเปคิริสิขาราตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัเทจคกาเมจรวนะคาหานีเคหามันทุมหิเคเตพุมมาจยันตุเทวาชาลัทธวีสเมยคาคันทพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวสนาสสาทเวเมสุนันตุธรรมสวนาการุอัยยมพะทันตาธรรมสวนาการุอัยยมพะทันตาธรรมสวนาการุอัยยมพะทันตา บทสวดปุพพะคานมการนโมตัสสะภะคะวะโตระะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะบวชเสดไตรสรณคมปาถาพุทธันสรานัชฌามิธรรมานสรณานัชฌามิสังฆานสรณานัชฌามิทุติยัมปีพุทธันสรณานัชฌามิทุติยัมปีธรรมานสรณานัชฌามิทุติยัมปีสังฆานสรณานัชฌามิตติยัมปีพุทธันสรณานัชฌามิตติยัมปีธรรมานสรณานัชฌามิตติยัมปีสังฆานสรณานัชฌามิบวชเสา นัทิเมสรนาอันยังพุทธเมสรนาวรังเอเตนะสัจวัชนะโสเทนีหอสตพสะปทา นัตทิเมสรณนะอันยังธามโมเมสรณนะวะรังเอเตนะสัจจวัชนะสุทิเมหงตุสปพฏทานัตทิเมสรณนะอันยังสังโฆเมสรณนะวะรังเอเตนะสัจจวัชนะสุทิเมหงตุสปพฏทาประสวัสดิลักษตนะภาชามะฆาถาพุทธะนัมเมรัตนะภูตตาสีระจิตังธามังนเมรัตนะภูตตาวิสุทธิสารังสังฆะนมเมรัตนะภูตตาสุสีลธิเทเอตานัมเมตระตนังรัตนะเยวหังสัมมาสมโสัลิตาวัตถุวิเศษสภูตังอานโยยายุตตะนโยควะสัพปวัตต อสมิตยามหิปิปเทวายาธาติทันเถเอกังวินาคติตรเรสมาสัมภเวนะโลกเกกะาจิตจ,จัจเจเรจาปาตุภูตังคัมภีระยามวิสยาอติทุสัทถังวินยูหีปันติตาชเนหีวิชญยารูป,ปังโลกมิเกยหยีจิตันทุปลับพรนยังเกศานจิตสุทูวิตังคุณกายายายานามหีเยวัชนาตายะสุวิสุตตังปิสมุปัสตามาสาิสุตปัสสาทัฐานะปุญญาธิกานะมาสมุตตมาปุณาภูมัง ทุกข้าพมุลชนะมุขาสาานาังฆาตานังโูชาระเหสุปรามาภิปูช,ยยช่นเอยยังนิพพานสัจฉิมริยายิปนิสยาฐ,ฐานสัมมาติเลสัมมาลโสโธนาสิทธิยาจาสาัิยาทกุสเลภุปะเสวะนิยังปาในหิจาปรปิสรางคา,นา,นามณียเมวะตัสมาหิตันตุลาจานาสนาลังฆตาลังหะ ด้งนตินนนมืทางคณะเนสุงนามสปนาปูเชมาจาริสสตาสุปัสสัญจิตาตถาบาริสริยาสถารตาจากุญญนาตถาสุกเตนสุขีพระเวมุเตเชนะตัสาจัสถาปิสุวะทิหนตุโยเจธาธาารรมวิรญยมหิปะมานุภูโต โรกุตราพิสมยโยยิณในโตสุพโชฌังปะโสปเนสยาจยายะอายามปิโหตุวัตุเตเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโรนามการัสธิคาถาโยจักุมาโมหลาประกาศโธสามังพุทโธสุปโตมุโตมาลาสปาสาวินิโมจยานโตปาเปสิเพมาชนะตังมิเนยังพุทังมรันตัง สิรสารมามิโรกัสนาทันจวินายกันจตันเตสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาเสมนตุธรรมโมทโชโยเวตาสัสสุทัสเซสิโลกัสวิสุทธิมังขังนิยานิโกธรรมมัธาสถาลีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธรรมังวรังตังศิรสารมามิโมหัปทะาลังอุปสันตธาหังตันเตจสาเตเชียสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาเสมนตุสัทธรมเสนาสุปตานุโคโยโลกัสปาปูปกิเลสเชตา สันโตสยานสันติโยชโกจะสวาขาตธรรมมาวิธิดังกโรติสังฆังวรันตังสนาสาระมานีพุทธานุพุทธานสมาสิระทิถิถิงตันเตจส่าเตเชียสิทธิโหุตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบรส่วนนโมการะอัฏฐกะฐานนโมอรหัตโตสามาสัมพุทธะสมัยเฮสินโนนโมอุตมะธรรมมาสสวาขาตเสวะเตนิธนาโมมหาสังกัสาปิวิสุทตสิระทิทิโนนโมอมาตยารัทสาราตนาตยาสสาทุกางนโมอมกาบิดัสตาสวัตุตยาสปินนโมการะปะคาเวนวิฆาฉันตุปัทวา นโมการานุภาเวนะสุวัสิโหัตุสัพพทานนโมกราหุสตเตเชนะวิธิมหิโภติเตชวา ปสวนมหาสมาัยสูตรเอวัเมสุตังานมยพระวาสเสุวิหาติกกะบเวัตถุสนิมหาวเนมหาตาพิคูสังเนะสถหิปจมาเตหิพิคุสเตหีสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกาตุหิเทวตาเยปุเยนาสนิเตาหงตูพระกวาตังทัศนายาพิคูสังคันจะอัฏฐโคตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนาเรัโหสิอยังโขพระกวาสเสุวิหารติกกะเบเรวัตถุสนิมหาวเนมหาตาพิคูสังเนะสถหิงปจมาเตหิพิคูสเตหสเปเฮวะอรหันเตหีทัสหิจโรก ถึงตีพักวันตังทัศนยญาพิภูตสำคัญจะยานูนะเมยามปีนะภควาเตนุปสังกมยามาอุปสังคมิทวาภควาโตชนเกปเจตคาถาภ菩萨ญาติอรโธตาเทว่าต่เสยถาปีนามาเพราะว่าพระราวาปุริโสสมิชิตังวะคาหังสารยะส萨ริตังวะคาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุาาสทาวาเสสุเทเวสุอัตรหิตาโพโตปุระโตปุระหังสุอรโธตาเทวตาโพตังอภิวัตเถรวะเอกมันตาอัธังสุเอกมันตาทิตาโขเอกาเถวตาโพตสังเกอีมังคาถางปาสีมหาสมยโยปวันสสนิมเทวกายาสมะคตาอาคาตามห์อีมังธรรมสมยาทิฏฐายะบอาปราชิตตาสังคันติ อาตโคปราเทวตาพระโตสันติอิมังคาถังพาสิตรดาภิพุโวสมาทานของสุจิตต์อัตโนอุชุกามังังสุสาลถิวันเนตาเนคแหตวะอินทรยาเนรักันติปันธิตาติอาตโคปราเทวตาพระโตสันติอิมังคาถังพาสิเฉตวะขีรังเฉตวะปรีคัง อินดักขีรังโอหะจามณีชาเตจรันติสุธามิมาลาจักกุมตาสุธานตาสุสุนะกาเดตะขอบราเทวตาพุโตสันกีมังคาถังพาสิเยเกเจิตพุธันสารกาตาเสนาเตคเมสันเตปายะภูมิงทหายามันุสังติหังเทวะกายังมปริีุเรสันติติอเะขคปะควาพิคุอามาเตสริเยปุเยนะพิคเวทัสสุโรกทาตุสุเทวตาสนิปจางหงติทถาคตังทัศนายะพิคุสังคันใจเยปเดพิคเวเหตุสุเมติธรรมทนาอารหันโตสัมมาสมุทาเต็นสำเพ็จพระกวนตานังเอตปะรามีเยวะเทวตาสันิปติต พิกเวเพื่สันติอนาคตธรมธานาอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกวนตนาเอตัดปารามีเวทเวตาสันนิพฤตาปพื่สันติสยทาปีไม้หังเอตารหิอจิทิสสามีพิกเวเทวกายะนางนามานิคิดิสสามีพิกเวเทวกายะนางนามานิเทศสามีพิกเวเทวกายะนางนามานิตังสุนาราสาธุกรรมมานสิกาโรธาภาสิสสามิเดวามพันเตติโคเตพิขุภะะโตปจัตสสุงพระวะเอตัดทโรจัตเสโลกามนุกัสสามิยะธาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริคะพะรังปะหิตาตังสม พุทธสีหาวสันลีนาโลมหัาสารพิสัมพนโอธาตมัสสาสุทธาวิปัสสนาบรรณาวลาพเนโวปัสเตยตะวันเนงกับราทเวตโตอมเนติสทาสาวเกศาสนาระเตเทวกายาพิกันตาเตชนาทพิคโวเตจัตตมังโสุตวาพุทธศาสสานันเตสัมปุหุญาอนุสานัทสนัปะเปเกศตมมาทักุนสหัสอาธาสตลินสราหิเกสังสารอนุสานมทสุนปเปเกณตัตมาทักุนทิสาสภาพุทธาหตันจัสพังอภิญญาญาคุยานจัคคูมาตโตอมเนติสทาสาวเกศาสนาระเตเทวกายาพิกันตา แตวิชานาตุพิพโวเยโวหังคิริยสามีที่เลียกอนุปปโสสตัสสหัสาวยาคาพูมากับเรวัตวาอิทธิมันโตชุดิมันโตวันวันโตสัสนโอมทมาณาพิกามุงพิคุนันสมติงวนาชัสสหัสาเหมามุตายาคานันตวันิโนอิทธิมันโตชุดิมันโตวันวันโตสัสนโอมทมาณาพิกามุงพิคุนันสมติงวนา สาตาคิราติสหัสายข้ารานันตวรินโนที่มันโตชุดมันโตวันวันโตสัจสโนมรธรมนาภิกษุโมกขิภูนิลสมาิิวนังอิจเจโสราติสหัสายข้ารานันตวรินโนที่มันโตชุดมันโตวันวันโตสัจสโนมรธรมนาภิกษุโมกขิภูนิลสมาิิวนัง ได้สานมิตาประจัสมาญาคานันนตวินิโนอิทิมันโตชุติมันโตวโนนโตสัสนโอมธมานาอภิกรรมุงพิคุนันสมติงวะนังกุมพิโรราชาคิโกเวปุลังสานิเวสนางปินดวนานสตาสหสังญาคานังปริรูปสติกุมพิโรราชาคิโกโสปาคัสมติงวะนังปริมานจะตี่สังราชาทัตรัโธปสัตติคันทพันธ์นาิปติมหาราชายาสิโสโกตปิดาสะโพวินธนามามหักลาอิทิมันโตชุติมันโตวโนนโตสัสนโอมธมานาอภิกรรมุงพิคุณันสมติงวะนัง ทักที่นั้นจากที่สั่งราชาวิรุณโหตปัสสะสติคุมันธนังธิปติมหาราชาย,ยาสจิโสปุตตาปิดาสัโพอินธนามามหักใที่มันโตชุดทมันโตว,วันนั้นตัวศศสสินอมทนานาภิกามุมพิภูนและสมัมเดงวิวะนัง ปัญชิมันจัตถิสังราชาวิรูปโภพสาสตรีนางคณะอธิปดีมหาราชายาสัจิโสปุตตาปิดาสะโพอินทนามามหาภรายิท่มันโตชุดิมันโตวานต์โตศาสนโอมทมานาธิกามงพิคุณาสัมมติงวนางปุรดารันจัตถิสังราชกุเวโรตาประสัสตรีคณะอธิปดีมหาราชายาสัจิโสปุตตาปิดาสะโพอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุดิมันโตวานนต์โตศาสนโอมทมานาธิกามงพิคุณาสัมมติงวนาง ปูริมานท่สังัตตาโรตินเนนาวิรุณทัโบปชีเวนะวิรุปภคูเวโลอุตลานทิสานจตวรตเจัมหาราชาสมันตาจตุโลทิสานทัธรมนาทัาสุวรรีกับทเวเตสังมุโนทัสอากุงเจวิการสภามายาคุเตนตุเวเตนตวผู้วิผู้โตสาจันโนกาเมเธโจากินุมาถุนิมาุนจัปนาโอปามันยูจัเทวัสุโตจามัลีจิาเศนสันพนโรดาชาชนงสัพพะอาคูฟันจัสีโคเจวะติมพารุสุยวัชสัยเอเตนจเนจราชาโนคันธภาสาหดาชุพิโมธ อะคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกาการพระสราอะคูปยาคาสหายาติพยาภูนาทัตตดาถาจะอะคูนาคายัสสโนเอราวันโอมหานาโคโสปาคัสเมติงวังเยนะขาราเชสหัสสารันติทิพาธิชาปคิสุธะจักรูเวหายาสาเตวนามชาตตะบตาสิตาสุปนาอิติเตสนามาภยตทานาคาราชานามาสิสุปนาโตเขมามังการสิรุโธสันหะหิวจัยหิวยันตา นาคาสุปรรณาสระน้มังกรสุภูทังชิตาวชระหะเทนะสมุทห์อส,สุราศิตาปัตตรวสุรสเดี๋ที่มันโตสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอส,สุราธานุเมฆาสาเวปจิเตศุตจิจปหาเราโทนุโมจ,จีสหัสกันจับผลิขุตะนันสเปวโรสนามก,กาสันนาหิตวาปรินเสนางาหูปทธรรมวุปปะขมงสมยุยธานิพันธเตยพิขุนสมงติงวังอาโปจเทวาปทวีจเตโชวายโยตะทักมงวรุณาวรุณาเทวาโสมเจาสาสหเมตตาควรุนากายิง ส,สนะเสษตรถสถานกาย,ยาสเพนนาน,าน,นันตวรนโลที่มันตโตชุดที่มันโตวันวนวนรัตศส,สโนมมทมานาภิการมุขีขุนสมติงวนัง เวนทูจัตเทวาสหลรีจัสมาจัตุเวยามาจัตสุปนิสสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักตานิปุรัิทวะอักูมันทวะลหะกาวสุนังวสุเวเศโถสโกปาคาปุรินทะโถเสเศรสถากะยาสเพนนานันโตวินิโนที่มันโตชุดิมันโตนุนุนโตสัสนโอมทมานาภิกกาโมภิกูและสมติงวนังอธาคูสหคูเทวาชลมมาเขสิกขาดิวาอริตกาจโรชาอุมาบูมาลินาสิโนวารุณาสหธรรมมาจะ อาจุตาเนชกาสุริยะมุจิราอาคูอาคูสวัสดิสินุสเสศเดรสถานกายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันโวันโตยัสสิโนโมทมาณาพิกามุงพิโคณันสันติโนนั่งสมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุตหาคินทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาทาคูหารโยเทวายเยจุโรหิตวายสิโนปารคามหาปาราคาอาคูเทวายยัสสิโนสเสศเดรสถานกายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโต วันนันวันโตยิ้มสัสนนวัฒมานาภิกกรรมุูลพิคุณสมติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคุยเปคณะสาสหโอทัตคายหาปาโมคขาอาคุเทววิจักขณาสธรรมตาหารักชานิสกานเจเศาสนนทยางอาคาปชุนะโนโยทิสาพิบวรสติจเสเตทัสภากายาสเพนานันตวันโนที่มันโตชุดวันโตวันนันตันโตศาสนนวัฒมานาภิกกรรมุูลพิคุณสมติวนัง เขมรยาปุจดายามากัตกาเจนะสัจฉโนลำพิทการรามาเสถาชตินมาจาสวานิมานราชิโนอาควทาปูปรณิมิทานเสถเจ้าสถากายาสเพนานันตวินโนที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัจฉโนมัทมานาพิกขะมุพิคุณสัมพินวะนัง สัตเทเตเทวนิกายะสักเพนานันตวินิโนนามันวะเยนะอาคัชุงเยจังเยสัตถิสสะสหะปวุทธสัตติมัขีระโอขตินามนาสวัสดิ์เทโมคาตระนาคันจันตวะอสิตาติตาสุขมาปรมาโตจักเตาอิทิมัโตสหะสันนังกุมารโรติโสจักโสปาคัสมติงวานสหัสพามโรกาณะมหาพมาพิริถติอุปปะโนชุติมันโตพิสมะกายโยยสัตติโสทัเสถาอิสระอคูปเจเกวสุติโนเตสันจามชุตโตอางคาหาริโตบริวาริโตเตจักสัเพปิเงเตสินเทเทเวสพามังเกมารสนนาิามัญสทเอาสนาภ ราเคนาปันธมุทโธสมันตาปริวารีธามาวโวมินเสรษโคจินาอินดิธรรมมหาเสโนกันหาเสนอาเปสยิปานินาตมลหฮจัสลังกตะวันะนภิรระวังยะถาปุสโกมิโคทะยันตัวสุจิโกตทาโสปจุฑาวาเตสังกุโออาสยัมวเสตจาสัพพังอภินายะยตวานะสกุมา สโตอวอมันติสัทธาสาวเกศศาสนาระเตมราเสนพิคันตาเตมชาณทัตพุโรเตจจอาตมังปรุงสุตวาพรทธษณศาสนาวิดารากิหิปการมงเงยสงรมปิชยยงสเวิชาสังฆาเพิยรตีได้สสโนโมทันติสาโพติหิสาวกเตชเนสุตาติ ว่าสวนมังคลาสุตตาเสวนาจะพาลานังปัญใานันจะเสวนาปูชาจะปูชเนียนะเอตามังคลามุตมังปะเตรูปเทสวะโสจะปูเพจจกตปุญญตาอาตสัมมาปณิเทศเจเอตามังคลามุตมังพาหุสัจจังจะสิปานจะวินิโยจะคิโตสุภาสิตาจุยาวาจาเอตามังคลามุตมังมาตาปิตุปัฏฐานานภูตาราจะสังโฆานากราสกรรมตาเอตามังคลามุตมังทานันจะทำจริยาจะยาตการันจะสังโฆานาวชันิกามานิเอตามังคลามุตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะทำเมสุเอตามัง รมุตมมังคารวบโจนิวะตัวจะสันตุถีจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวนาเอตามังคารมุตมมังขันติเจโสจะสตาสมานานจะทัสนังกาเลนะธรรมสากะชาเอตามังคารมุตมมังตโปจะพัมจาริยานจาริยสัจจานัทสนานิภานัสสะชิกิริยาจะเอตามังคารมุตมมังพุทธะสโลกธรรมเมหิจิตังยานสานักปฏิอโสกังวิระชังเขมังเอตามังคารมุตมะเอตาสทิสานิกตวานัสสะพัทธมบราชิตาสัพพะรโสเถหังคันฉันติตันเตสังมังคารมุตมมันติ ปโสรัตนปริตยานกินจิวิตังอิทังวาอุดังวาสเคสุวายันรัตนังปณีตังนุโนสมาอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหทุกขียงราคะอมตังปณีตังยะทัคัาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาทิกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุตเสตหอปริวันนีสุจินสมาธิมานันริกันยมาหุงสมาธินาเตนะสมุนวิชติอิทัมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยาททััสสสปมพุต เอเตทัคทินยียสกตัสสาวกาเอเตสุทินนานีมหาพลานีทามปิสังเครัตนังปณีทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหณตุเยสุปยุตามนัสาทันเหนันิการมิโนโคตรรมสาสนามเฮเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะราธามุทานิพเติงกุชมานาิทามปิสังเครัตนัณงปณีทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหณตุ ขีนางปุรานางนวังนาทีสัมพระวังวิราสถิตายยติเกพาวสัยมิงเตคีนะพี่ชายวิรุณที่ฉันทานิพัานดิทีรายะถายยัมปะทีโปอิรามิสังเทระตานางปณีต่างเอเตนะสัตเจนะสุติโวนตุ บสวดธรรมบทสหสวรรค์อาตาหาเวชิตังเสรโยเวจะยังอิดาราปชาอาตาธนสักปสัสนิจังสัญญานิจจริโนเนวะเทโวนคันโคนามาโรสหะพรหมุนาชิตาปชิตังกยราตถาดูปัสชนดุโนบสวดเกบุตสูตรพาสิดามิทังเตนะภาควาตาชนะตาปัสตาระหัตาสัมมาสัมพุทธะนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนามาปรมปรยามาอิติกรยามาปิกาสัมปทานินามาตะเกเหตุมาเนยยะคกเหนามาอการัปฤวิตเกนามาทิฏฐินุชาณคันติยามาพุฆารูปตายามาสัมโนคารุยะถาตุมเหตนาวชัญทะอิเมทะ สอิเมธมาสาวชัอิเมธมาวยญูพระหิตายอิเมธมาสมุตาสมาธินาอะหิตายะทุกขียะสังวัตเตียธาตุเมเหวาชเคยยะะธาตุเมีอัตนาวชเนยะทะอิเมธมาคุสลาอิเมธมาอนาวชัอิเมธมาวิญูปัสสะทาอิเมธมาสมุตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตเตียธาตุเมเหอุปัสสะบัชชวิหารเรียธาติเบิดสุดอเปเนยสุดอภิเน อุปน <ersch> ิยติชีวิตธรรมะปัมมายยมชลูปนิยดสารนัสันติตานาเอตังพียงมรเนเปกขมาโนกุญญาณิกยยาดาทาสุภาวะหานุปนิยติชีวิตธรรมะปัมมายยมชลูปนิยดสารนัสันติตานาเอตังพียงมรเนเปกขมาโนโลกามิสังประสเหสันติเปโคโยธาเกยเยนะสัญญโมวัจยาอุทเทเจสาตังตาสะเปตสะสุขายะหุงตุยังชีวะมโนปกโรติปุญญาธมโมหเวรคติธรรมจาริงธมโมสุจินโนสุขมาวะหิตเอสันสังโสธรรมเนสุจินเน นะทุกขติณขจติธรรมะจารีสเพสังขาราอนิจจริยะถาปัญญาปัสติยะธานิพินทติทุเคสามโคสุติยาสเพสังขาระทุขาติยถาปัญญาปสติยะธานิพินทติทุเคสามโคสุติยาสเพธมะอนาตติยถาปัญญาปสติอาธานิพินทติทุเคสามโคสุติยา โมส์สอลัาานุปฐานนเมเกทุิยอาุตติกาเอตัดัญญาเมาวิตังคณเหยาปการข้หเวจลานัยติปภะาตานิวนานิจระอารามุขขจเดียานิมนุษย์ราาชิตานนตังโคสังเขมังเนตังสนมตุมังเนตังสาามะมาสะปุุขาปมุญจติโยจพุทธันจธรรมจ่าสังคันจสรังคโตจตาริเสจเจนสัมปัญญาปัสสเทุขทุขาสมุปาทางทุกขศาสต์อติกมังอาริยานิอทฐัิการุปปะสมาฆามินานเอตังโคนสารังเขมังเอตังสารามุต วสุพ,พัทรัตะกถาตีตังนามวัคคุมยานาปฏิกังเถนะคะตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงล้ไม่คนเมื่อวันสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทันติธรมะหินตะอาปทานสานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนุบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนิชโยธรรมังตถาตถา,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 าวิปัสสติอสังขีรังสัปปงขปัง ดังนิธามานุครูไเยก,กับบุคคลในเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงั้นไม่คลอนแคลในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพูนเจริญธรรมนั้นหนึ่งให้ผูโปร่งเถิดอาเชวะที่จะมาตาฟังโกชยามพระนางสุเวเพิ่งทำความเพียรเสรในวันนี้แหละใครเจะรู้ความตายในวันพรุ่งนักฮีโนสังคารานเตน้ำหาเสนานบัญจุนาเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมังชุราชผู้มีเสในาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหาด้วยมาตาเป็นโหดราตามตันที่ตังตองวีพระเถระรตตติสันตตนสิทิคเตมุนีติ ตามมูนงบย่อมเรียบคผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทาั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนนี้แล วสวดพินหาปจเบคคณะปาถะชราธรรมมิชรานาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เป็นไม่ได้พีอาทิตมพิพยาถิงนาตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่มพ้นจากความเจ็บไข้เป็นไม่ได้มรณะธรรมมหิมรณะนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายเป็นไม่ได้สัพเพหิมเมเพหิมนาเปหินนาพววินาโวเราจะลาเวนเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดพาดจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกมหิกรรมทไยโถกรรมยโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสราเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมี ตามนมการปฏิที่พึ่องอาศัยยังกำมังกรณีสามีกิริยานาังวปะปะปะกังวปะปัะสทายาทพุทธสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอาเมเหงี่หเป็นหังปุจเวทขิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดตัวสโสเท,ทวายโยชนะคาถาทุกขปะตาชนิดทุกขะพิยาปะตาชนิดพิยาสโสกะปะตาชนิดโกสโกะหองนิสเพป,ปิปันโนเอตาวตาจามเหงหีสัมปททางบุญญ์สัมปทภ์ทังสเพเทวันโมทันตุสัพปะสัมปิติศิทธิญาทัันตุสททานีังรััักขนตุสพทาภาวนา พระตาสเปกุทธ,ธาพระลปะตาพระเจกน,นันเจยียงพระรังประหารตานันจะเตนชนะรักขังปันธรรมิสัพพโส วสวดเทวตาปฏิฐานะคาถาท่านธรรมยาปฏิฐานะคาถาโยพนามเสยยะเทวตาสันติวิหารระวัสินีทุเปบกเรโคลที่เกเรตหิงตะหิงตาธรรมทานในนภาอันตุบุชิตาโสดถิกรอเตทานวิหารละมันเดเรเถระจมชานวการสัพพิโกสารามิกาธนาปฏิบูัสกาขามาจเทสานิขมาจเอิสราสภานภูตาสุตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปุจะอันทัศน์พระวัสันเซนชาตาทวโวปปาติการนิยานิการธรรมวรรางมินติสเตสเปบิทุกสักรณตุสังขยานทามจุรีานสตังธรรมโมธรรมธาราจปุ รักษตุสัตหโมสัพเพปธรัมจาริณูติัสปะปุญญามะทมยาริยาปเวทิเต ตัวสวดสัสพพปฏิฐานคาถาหั่นธรรมยปฏิฐานคาถาโยพนามเสปุญญาสีทานิคตัสสะยานันญานิคตานิเมเตสังจัปตินโนของตัวสตานันตาประมาณกายเยีิยะคุณวันตาสามัยหังมาตาติตาทโยทิฏฐานมิจัปเบะยะทิทาวะอันเยมาชตาเวรินโนสตานิคติโกรกัสมิงเตปุมจาจตุโยนิกาปัจเจกาจากตุวโวการาสังสารตาเพราะว่าพะเวียตังเยปฏิทานัมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภชานนัติเทวะเตสังเวทายุง ไมยานทินานานปะุณยานาอนุมทนาเหตุนะสาสเปนสตาสตาโหนะเอาเวลาสุขชีวินโนเคมปาทันจับปะปนตัวศูนัก เดชาสาติท่ลตันสุภาขอสรรทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะมีผู้มีส่วนแห่งบุญเคเจ้าได้ทาแบบนี้และแห่งบุญทั้งหลายเ่นที่ข้าเจ้าได้ทําแล้วคือชัวเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรราบิดาของข้าเจ้าเป็นต้นข้าเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นละสัตทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางลามีเวนกานทั้งหยุ่นโลเกินภูมิสามเกินในกำมิอสี่มีขันห้าและขันหนึ่งลาขันสี่ท่องเทิงในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้แข้า ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทานเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันให้สองก,การบูชาพระนานไรยด้วยการสาธยาบสุวมพระสูตรตาิบีรพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดนี่งแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอเทเทพเทวดาทั้งหลายบนนิมนตนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนมนตนาและประมัยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระ,พพระทิ้งไพรียินา โดยมูลนิธ on is ิสมเด็จพิยานสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจงมัทุมมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระบุรีและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเพลินปุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสมบมนณ์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศรัทธาร่วมสมบมนณ์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความรู้กายรู้ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จน จเจริญรุ่รงเรืองในหน้าที่การงานชนะตรงบริษัทละมานทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยนาสาัรงสมบัติปุโรหสมบัติม,ตมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการปรสนกากรรมาฐานเกิดปัญญยา,ยา,ยายและ,จะเจริญด้วยจะถูกพิธพร,พรใช้ทั้งสี่คืออายุวันสุขาพราเทินขออนโมทนาบุญกับครอบครัวยาติศรีทุกท่าน